โอ้โหฮะที่นี่ก็มีต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นบาวบับนะฮะ ก็เป็นไม้ที่มีอายุยืนกว่า สองพัน ปีฮะนะลำต้นขนาดใหญ่ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้กว่า สิบ เมตรนะแต่ตอนนี้ก็ คงอายุเยอะพอสมควรเดี๋ยวมาดูไซส์กันหน่อยว่าเป็นยังไง นี่ฮะตอนนี้ก็ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็ก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กลองคำนวณเล่นๆนะว่าโดยใช้สายตานะ เนี่ย ว่าเส้นผ่ารอบวงประมาณ กี่เมตรฮะเนี่ยโอ้โหนี่ใหญ่นะฮะนะ นี่ฮะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณสักห้าหกเมตรนะฮะต้นนี้ นะเส้นรอบวง เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ สองถึงสาม เมตร นี่ฮะต้นไม้เขาใบของเขาก็ เหมือนกับ อ่าพวก หนุมานประสานกายนะหรือว่าต้น หนวดปลาหมึก นะคล้ายๆอย่างนั้นนะนะนี่ฮะ นี่ฮะต้นบาวบับฮะ มารู้จักกันไว้ฮะนะ ไม้ที่มาจากต่างประเทศนะฮะที่มีอายุยืนนานกว่า สองพัน ปี เราเคยเห็นแต่อยู่ใน ภาพยนตร์ในหนังใน วิดีโอต่างๆ YouTube ต่างๆวันนี้มาเจอต้นจริงๆฮะเนี่ยนี่ฮะ ต้นใหญ่ เห็นใบแล้วก็ คุ้นๆแล้วฮะนะเริ่มจะ เหมือนกับพวก หนุมานประสานกายประมาณนั้นนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ